สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์ ขณะที่โอ๊ตถ่ายคลิปอยู่นี้นะครับ เวลาอยู่ที่บ่ายสองนะครับ บ่ายสองกว่าๆบ่ายสองสิบนาทีนะครับ แดดร้อนจัดมากนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้โอ๊ตจะพาไปตลาดนัดนะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ เปิดประมาณตีห้าจนถึงบ่ายสอง ซึ่งลองเราไปเช็คกันดูนะครับว่า หลังจากบ่ายสองแล้วตลาดยังวายหรือยังนะครับ ก็ตลาดนี้จะมีเฉพาะวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นสองวันนะครับ ต้นคลิปนะครับที่โอ๊ตถ่ายทำตรงนั้นจะเป็นที่จอดรถนะครับโอ๊ตอยากให้เห็นว่าที่จอดรถก็สามารถจอดได้ตรงนั้นนะคะ เป็นส่วนของที่ดินของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปที่ซื้อไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำประโยชน์ ก็เลยเป็นที่จอดรถ สามารถจอดตามตรอกและซอกซอยเหล่านี้ได้ด้วยนะครับ ข้างทางก็ได้นะครับ จะสังเกตได้ว่าโอ้โห มอเตอร์ไซค์เยอะหลายคันเลยทีเดียว แล้วจะมีโซนจอดรถตรงตรงที่ตลาดจริงใจด้วยนะครับ คนก็ทยอยกันกลับบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือนะครับ ยังเหลือแบบหลายๆตลาดหลายๆร้านยังเปิดอยู่นะครับ ส่วนที่จอดรถนะครับ สังเกตได้ว่ามีรถบัสนะครับ มีทัวร์ลงด้วยนะครับ วันนี้ทัวร์ลงนะครับสองคันแน่แล้วก็มีที่จอดรถนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดง่ายหน่อย ฝั่งขวามือมุมนั้นก็สามารถจอดมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีบริการรถแดงด้วยนะครับนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยนะครับ โอ๊ตเคยมาไลฟ์สดที่นี่บ่อยมากนะครับ ในช่องทั้งช่องเก่าและช่องใหม่นะครับ แต่ว่าณตอนนี้โอ๊ตมีอ่า เอฟ ซี เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนะครับเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่นะครับ อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีโซนด้านหน้าจะเป็นสินค้าประเภทแฮนด์เมดนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของศิลปินของอ่าเชียงใหม่นะครับสินค้าหลากหลายนะครับ มีเครื่องประดับด้วยนะครับ แล้วมีร้านกาแฟนะครับ ที่เป็นบูธแบบนี้นะครับ แล้วท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตสาขานี้นะครับ จะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่อ่าจะเป็นสินค้าออร์แกนิกทั้งหมดในทางร้านเลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ เฉพาะโซนที่ขายของนะครับ เท่านั้นที่เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ทางตลาดนะครับก็มีหลายๆโซนนะครับ แต่คลิปนี้โอจะมา observe สถานที่นะครับ ให้ชมส่วนรายละเอียดของสินค้า ก็รอเป็นคลิปหน้านะครับ จะแบ่งได้เป็นหลายโซนนะครับ โซนนี้ก็เป็นเสื้อเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ ส่วนมากจะเป็นงานที่เป็นผ้าฝ้ายนะครับ เป็นผ้าที่ใช้วัสดุวัสดุแบบ ภาวะโลกร้อนนะครับ ลดโลกร้อนนะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดงดใช้ถุงพลาสติกนะครับ รณรงค์นะครับ เปิดมายาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ สมัยที่ว่ายังไม่มีอาคารเหล่านี้นะครับ อาคารเหล่านี้สร้างขึ้นภายหลังนะครับ อาคารต่างๆเหล่านี้ แต่ก่อนแล้วเป็นของคำเที่ยงนะครับ คำเที่ยงเขาจะขายสินค้า เป็นประเภทสินค้าเฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ย้อนไปก็คงประมาณ สิบกว่าปีเฉียดเฉียดยี่สิบปีนะครับ สินค้าก็จะเป็นสินค้าที่น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ซื้อจริงจ่ายจริงนะครับ มีของที่ระลึกด้วยนะครับ มีงานศิลปะ ส่วนมากจะเน้นงาน handmade นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดต้นฉำฉานะครับ แต่ไม่ใช่ตลาดต้นฉำฉาที่ สันกำแพงนะครับ นั่นจะเป็นอีกตลาดหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้อยู่จะอยู่ใต้ต้นฉำฉาเหมือนกันเลยนะครับ มีโซนนี้นะคะเป็นสินค้า แล้วก็เข้ามาในซอยนี้ได้อีกนะครับ ก็จะมีอีกหลายร้านนะครับ วันก่อนที่โอ๊ตไลฟ์สดนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ เข้าไปไลฟ์ไปไลฟ์ในร้านได้นะครับ ร้าน Good Goods นะครับ เป็นในส่วนของโครงการนะครับ แม่ฟ้าหลวงนะครับ สินค้าด้านในก็จะเป็นสินค้าแฟชั่น สินค้าลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีร้านกาแฟด้วยนะครับ Good Goods นะครับ ส่วนรายละเอียดด้านในนะครับ เราก็เก็บไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอาคารแสดงนิทรรศการนะครับ ซึ่งรอบก่อนที่โอ๊ตไลฟ์สดนะครับ ก็มีรายละเอียดอยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาทำคลิป เพราะว่าเดี๋ยวโอ๊ตจะไปอีกตลาดหนึ่งนะครับ ตลาดนั้นชื่อว่าตลาดฉำฉา อยู่ที่อำเภอสันกำแพงนะครับ โซนนั้นก็จะเป็นแบบร้านกาแฟนะครับ นั่งดื่มชิลๆนะครับ ซึ่งฟู้ดทรัคก็จะมีหลายคันนะครับ ส่วนโซนนี้นะครับเป็นตลาดฟู้ดเซ็นเตอร์นะครับ เป็นอาหารนะครับ สามารถนั่งทานได้มีโต๊ะให้นั่งเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตลาดออร์แกนิกนะครับ ผักและผลไม้ รวมถึงอาหารต่างๆนะครับอาทิตย์หน้าถ้าไม่ติดอะไรโอ๊ตจะทำการไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าตลาดนี้จะอยู่ใกล้ช้างเผือกมาก ใกล้บ้านโอ๊ตมากนะครับตลาดวายแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีแม่ค้าบางร้านก็ยังอยู่นะครับโซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะมีเสื้อผ้าแฟชั่น ส่วนร้านที่อยู่ในอาคารนะครับ ก็จะขายทุกวันนะครับ ขายทุกวันเลยนะครับ นี่ก็เป็นแกลเลอรี่นะครับ อีกแกลเลอรี่หนึ่งเป็นวาดภาพนะครับ น่าจะเปิดฟรีนะครับ ตรงนี้ครับ ยังไม่เข้านะครับวันนี้เนาะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟอีกแล้วนะครับ ร้านกาแฟเป็นล็อกเข็นนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ ส่วนมากนะครับ คนจีนจะชอบมากๆนะครับ เราก็จะประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจอยากจะฝากโอ๊ตซื้อของบอกมาได้นะครับ แล้วโอ๊ตจะไปไลฟ์ให้ดูนะครับ ว่าจะชอบสินค้าแนวไหนนะครับ เสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวไว้โอ๊ตจะไลฟ์สดนะครับ ถ้าสมมุติว่าชอบสินค้าไหนนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ คิดราคาปกตินั่นแหละครับเนาะ ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวสื่อสารนะครับ ให้ระหว่างแม่ค้าแล้วก็ อ่า เอฟ ซี นะครับ ก็บวกแค่ค่าส่งนะครับ และแพ็กเกจนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศโดยรวมตลาดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนและรับชมโฆษณา ขอบคุณและสวัสดีครับ